LINE for Business เติบโตอย่างก้าวกระโดด สูดหายใจแล้วไปต่อ ดื่มแบรนด์ สูตรใหม่คอลเกตเกลือสมุนไพรเพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่ดี
แล้วก็อีกอันหนึ่งนะที่จะทำให้คนตามเราไม่ทัน
ครับ
สำคัญมากเลยนะ คือเรื่อง Data อันนี้สำคัญและซีเรียสมาก เพราะอะไรรู้ป่ะ ธุรกิจมูเตเวิลด์เนี่ยเป็นธุรกิจที่เก็บ Data ได้โหด
แก๊งนี้รู้มากกว่าวันเกิดครับ รู้เหมือนเวลาตกฟากอะไรก็ไม่รู้
เวลา ตกฟากคือซึ่งซีเรียสมากถูกป่ะคือเออได้อะไรอีกนะ
โรคประจำตัว
โรคประจำเนี่ยมันเป็นมันเป็นข้อมูลแบบมหัศจรรย์อะเข้าใจป่ะอันนี้มีค่ามาก เพราะฉะนั้นนะ ให้จำไว้แบบนี้ทุกอันที่ไหลเข้ามาทุก conversation ที่ไหลเข้ามา เราต้อง convert เป็นข้อมูลเสมอ ต่อให้ขายไม่ได้ก็ต้องได้ข้อมูล คือถ้าถามพี่เลยนะ สมมติว่ามูเตเวิลด์ทำไปเรื่อยๆเนี่ยหนึ่งปี สอง ปี สาม ปี สี่ ปี แต่ Data เก็บละเอียดยิบเลยนะ อุ้ยน้องจะน่ากลัวมาก แล้วสิ่งที่มีค่าที่สุดเลยนะ ยิ่งกว่า Product ให้จำไว้คือแบรนด์กับ Data สองตรงนี้มีค่าที่สุด เพราะว่าสุดท้ายแล้วค่ะ Product มันเปลี่ยนได้เรื่อยๆ กับ Data ที่เรามีหลังบ้านใครจะมาเอาจากเราไปได้ถูกปะแต่ถ้าเราไม่เก็บ Data วันนี้มันเหมือนกับมันเหมือนเงินหล่นลงมาแต่เราไม่มีกระเป๋ามารองอ่ะให้คิดแบบนั้นเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเก็บทุกเม็ด อันนี้สำคัญที่สุดค่ะ
จริงๆชอบคำแนะนำพี่ทิพย์มากค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของ Data เนาะเพราะว่าก็เป็นสิ่งที่มูเตเวิลด์พยายามกำลังทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลที่ลูกค้าเก็บต่างๆ ก็มาเพื่อพัฒนา Product ให้ตอบโจทย์ลูกค้าที่สุด
สองสิ่งที่มีค่ามาก ๆ ในการทำธุรกิจยุคดิจิตอลครับก็คือแบรนด์กับข้อมูล เหมือนที่โค้ชทิพย์บอกจริงๆแหละครับ วันนี้รับความรู้เต็มอิ่มแน่น ๆ กันเลยละครับ
มูเตเวอร์วันนี้ได้คำแนะนำดีๆ จากโค้ชทิพย์รวมไปถึงอาจารย์เอกด้วย เป็นยังไงบ้างครับ
ไอเดียในหัวก็คือผุดเป็นดอกเห็ดนะคะ
ไม่สามารถอยู่ตรงนี้ได้เลย
ตอนนี้คือในหัวคือเขาสื่อสารแล้วนะ
ข้างบนสื่อสารกับเทพแล้ว
อ๋อที่คือนิ่งไปนี่คือสื่อสารอยู่
ใช่ ในฐานะที่พวกเราเนี่ย โอ้โห เริ่มปุ๊บสำเร็จปั๊บ One Night Miracle มีกำลังใจดีๆ อะไรจะส่งต่อถึงพวกเขาไหม
จริงทุกคนนะคะผ่านการทำธุรกิจมาหลาย ๆ อย่างมาก ๆ แล้วก็ล้มไปแบบเยอะมาก ๆอ่ะแต่สิ่งที่ทุกคนมีเหมือนกันคือทุกคนแค่แบบเอออยากลองลองเลย ทุกคนนะบอกว่าตั้งแต่แรกเลยว่าเปเปอร์มันจะขายได้หรอ
ใช่ใช่
คืออะไรวะอ่ะมันอาจจะไม่ต้อง passion แต่เราเชื่อมั่นว่าในสิ่งที่เราทำอ่ะมันดีอ่ะแล้วเราอยากให้เขาได้ลองใช้เราใช้แล้วเรามั่นใจเขาใช้แล้วเขามั่นใจอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่หรอ
อีกอย่างหนึ่งที่อยากพูดถึง ถ้าในหนังจีนเขาเรียกลมบุรพาพี่
ทรงเหมือนซีรีส์จีนมากๆขยายความหน่อยสิ
ขยายความเนาะลมบุรพามันหมายถึงว่าเราจัดเตรียมทุกอย่างไว้โดยที่เราไม่รู้หรอกว่ามันจะ work เมื่อไหร่
มันคือความบังเอิญ
แล้วทีเนี้ยพอลมมันมาปุ๊บอะทุกอย่างมันจะ work นะเวลานั้นลมบุรพามันมา
เฮ้ยเราเคยได้ยินเรื่องนี้นะ ถ้าสตีฟจ็อบส์อะเขาจะบอกว่า
ทฤษฎีต่อจุดใช่ไหมฮะ
connect the dots แต่อันเนี้ยเป็นลมบูรพา
อันนั้นภาษาสตีฟจ็อบส์อันนี้แม่หมอพิมฟ้า
เออ เออเอาดิ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนะครับ รีบลงมือทำสักวันหนึ่งลมบุรพาจะพัดมาทางทิศของคุณ
ใช่
อ่ะผมเชื่อว่า product ของพวกเขาอาจจะเกี่ยวกับโชคชะตานะ แต่สิ่งที่เขาประสบความสำเร็จไม่ได้มาเพราะโชคช่วยจริง ๆ นับถือพวกคุณมาก ๆ ขอบคุณที่มาร่วมสนทนานะครับมูเตเวอร์
เห็นด้วยนะครับพี่อุ่นครับว่าสิ่งที่ทำให้ ห้า คนนี้ประสบความสำเร็จนั้น ไม่ได้มาจากดวงนะครับ แต่มาจากการที่พวกเขาลงมือทำกันจริง ๆ และทำมันด้วยความตั้งใจอันแน่วแน่ที่จะส่งมอบสินค้าดีๆ สู่ผู้บริโภคกันต่อไปละครับ
คุยจบครบเรื่องธุรกิจ SME Biz Talk
SME Biz Talk สัปดาห์หน้า เอาใจสาวๆ กับชุดนอนที่จะทำให้คุณมั่นใจ
ให้เกียรติรายการมากใส่ชุดนอนมาออกรายการ ที่สำคัญไม่ใช่ชุดนอนธรรมดาครับ เป็นชุดนอนปิดจุก
กับชุดนอนสุดล้ำที่จะทำให้คุณไม่ต้องใส่บราอีกต่อไป
มันจะหนาสามชั้นด้านนอกอย่างพี่อุ่นเห็นค่ะเนี่ยค่ะแล้ว
สามชั้นมันก็เลยกันโป๊ได้
ใช่ค่ะ
สาวๆ มั่นใจใครๆ ก็อยากได้
มาหนูมาถือป้ายมาด้วย นี่หนูขอลองสักชุด
ชอบ
เรามีปัญหาอยู่แล้วเปล่ากับชุดนอนที่ใส่แล้วกลัวโป๊อะไรแบบนี้
เป็นคนที่ชอบสั่งของแล้วของเนี่ยชอบมาส่งตอนเช้า
อ่า
แล้วเวลาเดินอ่ะหนูก็เลย
อ่าเรื่องข้องกลัวโป๊
ใช่แบบเดี๋ยวมันเห็นจุกหนูไง
ใส่นี่มั่นใจแล้วนะ
เดี๋ยวเบรกหน้าหนูไม่ใส่บาร์เลย
SME Biz Talk ทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรงสาวๆ ห้ามพลาดนะจ๊ะ